หัวกษัตรา พระพระองค์ทรงพระเจริญ พระสงฆ์แก้วไพพานสรัส
ข้าพุทธเจ้า นายบัญชา ชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในนามของข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ จักแก่ใจดียิ่งว่า ตลอดคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ของอาณาประชาราษฎร์ ให้มาเกิด พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ประจักษ์ชัดแจ้งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และ ตราบจิรัฐกิติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง
กิ่งไม้ ยัน เต้นเล่นดู ดี ความดีมา